ครับหม่ามี้อยู่นี่ลูก ตื่นมาก็หันแหงนมองหม่ามี้ก่อนเลย เช้านี้นอนไป 2 ชั่วโมงครึ่งครับหม่ามี้มาแล้วลูก ให้หม่ามี้ ทำอะไร จะให้หม่ามี้ทำอะไร เกาคางเกาพอเกาพุงเกาฟัดฟัดฟัดใช่ไหมล่ะ มาเลยกุ๊ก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 โอ้ยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย นี่นี่ scratch scratch พุง scratch พุงเขาเลยค่ะ scratch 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 นี่นี่นี่เล่นจมูกเล่นจมูกของเขาเขาก็ไม่ว่าเลย เนี่ยเดี๋ยวนี้นะช่วงเนี้ยนะ ตอนกลางดึกอะเตี้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้อะอุ้ยฮัจจุยดูเขาดูเขานอนดูเขานอนน่ารักไหมคะ กลางดึกอะอย่างเมื่อคืนอะตี 3มามีออกมาเข้าห้องน้ำอะหนูได้ยินเสียงมามีมามีอยู่ชั้นบนใช่ไหมหนูอยู่ชั้นล่างใช่ไหม หนูก็ร้องแบบเออเออหนูร้องไม่ดังหรอกแต่มามีได้ยิน พลิกมานอนอย่างนี้แหละ แล้วพอตี 4อะน้าแก้วเขาก็ออกมาเข้าห้องน้ำอะหนูก็คงได้ยินเสียงอะน้าแก้วเขาก็อยู่ชั้นบนเหมือนกันอะหนูก็ส่งเสียงเออเออแต่มามีอะหูดีไง น้าแก้วมาเข้าห้องน้ำมามีก็ได้ยินหนูร้องมามีก็ได้ยินนะแต่หนูก็ดูว่าร้องไม่ดังหรอกมามีเปิดกล้องวงจรปิด ก็เห็นหนูก็ปกตินะ พอตี 5เนี่ยมามีตื่นแล้วมามีก็ เข้าห้องน้ำก่อนที่จะลงมาเตี้ยเขาก็ร้องอีกแล้วเออเอออย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้ร้องแบบว่าเสียงดังโวยวายนะแต่แบบเหมือนเรียกอ่ะ ก็เลยรีบลงมาเปิดประตูให้เพื่อที่ว่าเขาอาจจะปวดฉี่ละมั้ง เปิดประตูให้ก็ไม่ฉี่มานั่งเนี่ยนั่งอยู่ตรงระเบียงเสร็จแล้วก็วิ่งไปที่หน้าประตูรั้ว ก็ไม่เห็นจะฉี่เลยอะ แล้วร้องทำไมอะหนูร้องทำไมฮะ พอไปถึงที่สวนน่ะก็ไม่ได้ว่าจะแบบรีบฉี่อะไรก็คือก็ปกติอะไรก็ปกติ คือแบบว่าถ้าเขาปวดฉี่ปวดอึอะไรเงี้ยก็เลยร้อง อยากจะแบบให้หม่ามีพารีบพาออกไปอะไรเงี้ยก็ไม่เห็นหนูว่าจะอึจะฉี่อะไรที่มันแบบว่าดูว่ารีบร้อนอะไรเลยอะ หนูก็แค่แบบว่า อยากออกใช่ไหมอยากออกไปเที่ยวเล่นน่ะมันติดเที่ยวขยะขนาดหนักเลยอะเราอะฮะเป็นอะไรช่วงเนี้ยพออากาศดีแล้วก็แบบว่า ติดเที่ยว เวลาที่แบบ พาไปเดินเล่นวิ่งเล่นเนี่ย เดี๋ยวนี้ช่วงที่อากาศมันไม่ค่อยร้อนแล้วอะค่ะโอ้ยจะกลับบ้านแต่ละทีเนี่ยไม่ว่าจะในสวนหรือในซอยเนี่ยโอ้โหต้องดึงต้องฉุดกระชากลากถูกันทุกวัน ทุกวันเลยอ้วน โอเคอ่ะนอนต่อนอนต่อแล้ว